จะได้ฝึก อ๋อโอเค ก็ว่าทำไมซิปหาน็อตไม่ได้น็อตลงดัน
ใช่ผมบอกแล้วลงดันอยู่
เวน
อ้าวเวนละเอ้ยไม่เวนเว้ย
เฮ้ยโซไฟ มันได้ทั้งชกได้ทั้งเวทเหรอ โอ้ยลำบาก
แต่คือมันโกงนะโซไฟอ่ะ มันสามารถ movement ได้6 รอบอ่ะที่มันหลบ QE ได้ คือเบ็ดมาร์ทมันจะมี cooldown อยู่ก็จริงใช่ไหม
อ่า
แต่ต่อไฟมันไม่มี cooldown เลยโอ้โห คือเบดมาร์ทอ่ะมันต้อง อะไร QE ถอยหลังทุ่ม
เอสเอส
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น โซไฟนะ พอมันหลบรอบตรงสามไอ้หลบ stun ขึ้นเลย stun หมัด มันหลบ stun หมัดปุ๊บมันเปลี่ยนไปเป็นโหมด stun force มันก็หลบได้3 รอบอะ
โอ้โห
รวมๆแล้ว6 รอบ
หลบมันตาเลยเหรอ
มันต้องหลบเย็ดไม่ต้องพึ่งเหี้ย เอเยติที่มันทุบ8 รอบนั่งตบแบบสบายเลย
อ๋อ
แต่แนะนำนะถ้าจะฟาร์มเยติแบบโซโล่อะแนะนำนะมันลงอาชูล่าดีกว่าได้ตังค์เยอะไปด้วย แถมได้กล่องด้วยแถมได้กล่องด้วยตอนเปิดกล่องใช่ไหม
ชูล่าได้ตังค์เยอะ
ตอนเราเปิดกล่องที่จบดันอาชูล่าได้กล่องวัตถุดิบด้วย
อ๋อ
กล่องแห่งการหาตังค์
แนะนำให้อาชูล่า
เออแล้วนี่ไอ้เว้นลงอาชูล่าอยู่เหรอ
Yes sir
ใช่ใช่หาตังค์หาตังค์
หาตังค์คนมันจน
อืม อุ้ยวันนั้นหาได้เท่าไหร่วะ50G ได้มั้งลงอาชูล่าป่ะสองสามรอบ เออ ลงกับคนอื่นเขาพาลงอะฮะ
เออรอบนี้ตายรอบเดียวเว้ย
เดี๋ยวนี้อาชูล่าฟาร์มง่ายนะพี่กรณ์ ส่วนมากคนมันเป็นงากันหมดแล้ว
เดี๋ยวนี้ชุล่าเหมือนไก่ไม่ใช่ตบเล่น
เอออาชูล่าเหมือนไก่แล้วตอนเนี้ย
เอ๊ะ เหมือน CSGO อะ
แต่เดี๋ยวพอสักพักโดน
เท่ความคิดความจ
ในนั่นอะ
แต่แรกๆยากคุด
โดนเต่าตบ ต่อไปเดี๋ยวโดนเต่าตบ กระโดดทับตาย
ไอ้โซโล่อาชูล่า
เออเดี๋ยวหลังๆถ้าว่าโซโล่อาชูล่าได้
โอ้ เอา ตายแล้ว
ใครมันรอดแบบ
อืมอาชูล่าฮะใครเสียงอะไรลาก
เอามายกอะ
ยกไม่ทันนะพี่
ตายหา ตายหาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวนี้มันคือไก่ไก่บินได้
ไม่ damage มันช้า
ค่าขวดโคตรแรงเลย อุ้ย เจ็บเจ็บ
damage ผมได้อยู่ไหมพี่กรณ์ โอ้โหคนแรงแค่นั้น
โคตรแรง
โจมไป611เจ็ดเท่ เดี๋ยวขั้นขึ้นมาอีกก็โจมไปอีกห้าอีก
เออผมก็ถีหนีพี่แล้ว
616พอมาลองเล่นตัวใหม่แม่งขี้เกียจเล่นว่ะ
โอ้ยไม่หน่อย
จริงจัง ขี้เกียจเล่น
อยากรออยากได้อาชีพปืนเร็วๆอะเมื่อไหร่มันจะมา อาชีพอะไรมาก่อนปืนนะพี่ มันใช้ความสามารถเป็นยังไงเป็น
วอลล็อก โอ้น่าเล่นอยู่
เหมือน summoner เหรอ
ไม่ใช่คนละอย่างกัน
อ๋อ อ๋อคือมันไม่ได้แบบอยู่เหมือน
วอลล็อก
summoner ใช่ไหมมันแบบเรียกมาเป็นพักหนึ่งแล้วก็หายไปใช่ปะ อ๋อโอ้ยกระโดดทับรัวเลย
คือมัน คือมันไม่ได้เหมือนสัตว์เลี้ยงไงแค่มันเรียกออกมาเป็นวิของมันอะ
ใช่ใช่มันเป็น skill
อ๋อ
คือไม่ได้ออกเรียกออกมาเดินต่อยต่อยอ่ะ
เหมือนผมเคยเห็นไอ้ ไปดู
แต่มันยืนในเมือง
ไม่ได้เหมือนแบบ
วอลล็อก
ไม่ได้เข้าใจไหมแบบ
มันชื่อวอลล็อกใช่ไหมพี่
ว่านั่งเดินในมูชิน
โอ้โห
skill จับบอสนี่แหละมันทำให้บอสตายง่ายมาก
วอลล็อกมันส่วนมากทุกเกมแล้วมาหลังๆทุกเกมเลย ไอ้ Warlock เนี่ย
ลองไอเนี่ยลองสังเกตอ่ะมันจะมี skill เป็น buff ของ Warlock ใน skill ของเราอ่ะ มันจะมีคือ เวลาเพื่อนยกมันจะเป็นตัวไอ้นี่ใช่ไหม skill อีก skill หนึ่งใช่ไหมที่เวลาเพื่อนยกอ่ะ ใช่ไหมจะเป็น skill พิเศษเราโผล่มาแต่พอเวลา Warlock ล็อกอ่ะมันจะมี skill พิเศษอีกอย่างหนึ่ง
นี่มีแต่คนหา Warlock ทั้งนั้นเลย
ผมรอปืนผมไม่รอ Warlock
เดี๋ยวลองดูมันใช้ skill
คนที่ทวิตหา Warlock นะ
ถ้าปืนมาปุ๊บผมจะขึ้นเบสทัน
โอ้โหมันมีสายน้ำแข็ง
อยากให้ปืนมีของเผ่าลิน
โอ้โหแล้วปืนมีเผาลิ้นน่ารักมาก
ใช่แบบยิงกระสุนลูกเล็ก
อ่ะแต่ประมาณว่าอ่ะมึงยิงกูเลยกูยอมไม่ยิง
<laughs>
เฮ้ย
ทำไมแอดมินคนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทำไม Warlock มันเวล45เองวะ หรือว่า patch มันเลยไปไกลแล้วแต่มันเพิ่งเวล45
แล้วการแบบว่าเอา skill ไว้ครบอย่างเดียวไงเอามาโชว์ให้ดู
เหรอ
เอาแค่ skill ไว้ครบ
อ๋อเออใช่มัน45นี่ กึ่งเวทอะ
มันเวทเลยแหละ
เวทเลยแหละ
Warlock มันเวทเลย
Warlock ทุกเกมเวท เออมีด แม่งโชว์
ยันมันเท่นะมันเป็นยันอะยันรอบตัวเท่
อุ้ยสวยอ่ะที่มันมีปีกข้างหลังอ่ะ
ไอปีกนั่นมันใช่ละ ปีกต้องซื้อเหมือนในกลมๆของพี่อาร์ตแกนั่นแหละ
เฮ้ยมัน อ๋อ
ก็ถึงบอกไงว่า
อยากให้มี skin ดาบพยาว่ะ
ผมถึงบอกไงปีกไอ้กลมๆมันอย่าเพิ่งไปซื้อมันเสียดายตังค์เดี๋ยวรอปีกมาเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
นี่มันมี skill
อ๋อผมเห็นปีกแล้วโคตรสวยเลย
อ๋อ เอ้ยผมเปลี่ยนอันนี้ก็ไม่หมายถึงมันมี skill ปีกด้วยนะ
อ๋อ
ไอตัว Warlock เนี่ย นี่เนี่ยมันเรียก summon
ต่อไปไง
เออทุกคนชุบได้หมด
อ๋อ
ถ้าใช้ยันอะชุบได้หมดทุกคน
skill เศษ skill แบ่งโซ
โอ้ย skill แม่งโคตรโกงอ่ะสวยด้วยนะ
เนี่ย skin Blade and Soul มันมี skin
ภาพออกมืดๆอ่ะ
ดาบสุนทยา
แต่ถ้าเล่นอย่างนี้เล่นไอ้นั่นดีกว่าเล่นปืนดีกว่า
สวยเลย
สุดยอด ยิงยิงเป็นขี้อ่ะ
มาตอนนี้มาแต่อาวุธตัวไม่มา
แล้วกว่าจะมาโคตรนาน
อาวุธมาหลงๆอะแต่ละตัวแม่งกว่าจะมาก็แบบ
คือ
เดี๋ยวถ้า patch หน้ามันมีขึ้นมานะ
โอ้ย
หัวล้อไม่ออกเลย
จัดเลย
ยังพี่แล้ว
<laughs>
โยนเบ็ดลงทิ้งแหละ
โอ้ถ้าดาบ
เดี๋ยวผมค่อยแค่ย้าย
มันก็โหดนะหลังๆอ่ะพี่ไม่เห็นนะดาบที่มันลงอะไรโมชินชั้น16 ถึง 20
โอ้โหมีอีกเหรอมูชิน
โอ้ ยังมีอีกเหรอ
มันฟาดปา
อุ้ย ลืมว่ามีนกด้วยจะเดินไปเอาชิล่าเฉยเลย
โมชินตายห่า
ชิบหายแล้วมีอาชูล่าอีกเหรอ <laughs> ขั้น13กูยังไม่ผ่านเลย
อย่าบอกนะว่าดัน20เป็นอาชูล่าของมูชิน อุ้ยจะรอดไหมเนี่ยเกือบตาย
มันจะมีมิกุใหม่กับปู่ใหม่อ่ะ แพทหน้า
โอ้ยปู่เก่ายังโซโล่ไม่ได้เลยปู่เก่าไม่ปู่เก่า
ไปปู่เก่าพี่โซโล่ได้นะ
โอ้โห
แต่นานมากจะโซโล่เลยแนะนำ
เออลงทีมดีกว่า
ฮะ
กามก็นานลิงก็นาน ลิงก็เลือด4 ล้านนานกว่าเยอะเลย
ปู่เหรอ
นี่ผมเป็นแล้วว่าทำไมมือ
ตามมันนี่ถ้าเกิดเราฆ่ามันไม่ไวพอมันก็จะปีนขึ้นไปข้างบน
ปู่เหรอ
ไม่นึกว่าต้องตายซะแล้ว
พี่ลงจบรอบมึงยังเนี่ยพี่ก่อน
โอ้โหเมื่อกี้บอกโคตรแรง
โอ้พี่
มีความเขาเรียกว่ามีความอุบอิบ จำไม่
พี่น่าจะชินโดพี่อ่ะพี่ damage
ตัวพี่แม่งตีแบบเลือดไออีกฝั่งหนึ่งแม่งลดปุ๊บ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 
ไอ้นั้นมันไม่เกี่ยว PVP อ่ะ
พีแม่งที่โซโล่แม่งฆ่า3ตัวได้เลยสบายสบาย
โอ้แต่ถ้าเกิดน็อตได้นี่นะถ้าเป็นสีขาวอาวุธขาวนะน็อตร้องไห้นะ
พี่น็อตพี่ว่า
อยากได้ดาวตกอยากได้สีแดง ดาวหาง ของฟอสเฟิร์สอะ
พี่น็อต พี่น็อต พี่ว่ายกอาชูล่าตอนนี้กับยกอาชูล่าตอนเลือด 92% นี่อันไหนเดียวกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะ มันน่าจะพอๆกันแหละ
ตอนเลือด 92 มันทำอะไรวะกระโดดกลางเหรอ ถ้าเราตี damage ตรงนั้นมันก็
มันไอ้นี่มั้งตอน 92มันน่าจะแบบมีจังหวะให้ยกได้อีกรอบนึงอ่ะ
ตอน 92% อะประมาณ 92% งั้นยกตอน 92 แล้วกันดูด้วยว่าไหนเดียวกัน เปิดอย่างนี้เลย โอ้โห มันเล็งเราทำไมอะเรากาก
โอ้
อุ้ย
ลูกไฟ40,000
ย่อมา
อ๋อคือตอน92%มันจะเล่น damage ไปถึง80นี่เลย
ใช่แล้วมันเนี่ยแล้วมันก็เพิ่งกระโดดน่าจะดีกว่า กระโดดโดดหนีโดดอุ้ยอะไรขึ้นไวรัสขึ้น โอ้พร้อมใจกันกลางโลกเชียว
ตอนแรกพี่บาสแกก็มีกาลีน่านี่หว่า
พี่บาเขาใช้ดาบอะไรอะดาบวายุเหรอ พี่บาไปเดินรอบนอกสิอย่าเข้ามาข้างใน
โอ้ พลังขึ้นเต่า ดาบฟ้าดาบฟ้าดาบฟ้าไม่ต้องรวมนะ
จุ๊บเกือบแล้ว
รู้แต่ damage เราเอาเลือดอยู่เนี่ย ไวมาก
เกือบแล้ว
มารวม
จอจอจอ อ้าว กลับมาไม่ทัน พี่บาสมากันอะไรตรงนี้แล้วครับลูกแก้วเขาอยู่นู่นครับ พี่บาส
ชิบหายละพี่บาส
พี่หายแล้วพี่บาสกู
จะตายยกตีตรงเจ้ามันไอ้นี่แหละ
ใครเดินตายวะเนี่ย เมื่อกี้ใครกันอะ
ไม่รู้ แต่สีฟ้าไม่เป็นไรหรอกมันไม่เหมือนสีแดงสีแดงมันต้อง
เออใช่ใช่
ก็
ถ้าสีแดงมันจะนี่ไงพูดก็มาเลย
ใช่
ดอกไม้อ้าวใครเก็บวะ
นี่ไงมาแล้ว
รีบเร็วรีบดอกไม้ต้องเก็บไหมพี่อะดอกเดียวอะ
พูดถึงก็มาแล้ว
โอ้ไม่ต้องถามใช่ไหม มาแล้วครับสองดอกใครจะวิ่งออกไป
พี่เก็บแล้วอ่ะ
ผมเก็บเองก็ได้ ยอ ไล่สองดอกเลยเราไปตายตรงกลาง
เดี๋ยว
ชิบชิบ